สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้เรามาซ่อมตู้เย็นโตชิบ้านะครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้นะครับน้ำยารั่ว เราก็เชื่อมรั่วนะครับ เรียบร้อย ตัวนี้อยู่ขั้นตอนของการ vacuum ทำระบบนะครับ เครื่อง vac มีเกจนะครับ มีน้ำยา134พร้อมเครื่องชั่งนะ ตู้ใหม่นะครับตู้ใหม่อายุปีกว่าๆก็ไม่น่าเชื่อว่าจะรั่วได้เร็วขนาดนี้นะครับ ตัวนี้เป็น อินเวอร์เตอร์นะครับ โตชิบ้า 6.8 คิวนะครับ พักหลังๆมาเจอบ่อยนะครับอินเวอร์เตอร์อายุ2ปี3ปี รั่วนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำยา R13 CA นะครับ เราจะมาดูกันว่าใช้เท่าไหร่นะครับ 13CA ที่90 กรัมนะครับตรงนี้นะ ชนิดและน้ำหนักนะ134 90 ตู้ยังใหม่นะครับ รั่วแล้ว เดี๋ยวเรา vacuum เสร็จนะครับเราก็จะทำการเติมน้ำยา ตัวนี้ไม่บอกนะครับว่าวันเดือนปีเท่าไหร่นะ ตัวนี้นะครับใช้คอมของ Panasonic นะครับ เขาก็จะระบุ ว่า R13CA นะครับ เมื่อก่อน Pana จะเป็น Made in Malaysia นะเดี๋ยวนี้เป็น Made in Singapore ละ ปกติตู้เย็นจะบอกนะครับวันเดือนปีที่ผลิตนะแต่รุ่นนี้ไม่มี นะครับมาซ่อมถึงบ้านเลยนะครับ ตู้เย็นซ่อมถึงบ้านได้นะครับใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวเราเติมน้ำยาให้ดูนะครับ ตอนนี้เราก็แวคคัมเป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ ค่าไมครอนอยู่ที่740นะครับ ค่าไมครอนที่ 740.50 ก็เพียงพอนะครับ ก็แวคคัมมา20 นาทีแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะทำการ เติมน้ำยานะครับ ปิดแบ็กก่อน เราใช้น้ำยา R134 ที่ 90 กรัมนะครับ เราจะใช้เครื่องชั่งนะครับ ในการเติมน้ำยา นะครับ เพื่อให้งานออกมาได้มาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องชั่งก็เซตที่0นะ เราก็ต้องมาเปิดเกจน้ำยา โอเคพอเปิดไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะค่อยๆลดลงลดลงนะครับ ติดลบ40นะครับ ติดลบ50ตอนนี้นะครับก็เข้าไปละ50 กรัมนะครับ60 กรัม ตู้ตัวนี้ใช้แค่90 กรัมนะครับ ตู้อินเวอร์เตอร์นะมันจะใช้น้ำยาน้อยนะครับ โอเคตอนนี้ค้างอยู่ที่68 กรัมนะครับ72 กรัมนะครับ สักพักก็ จะไปที่80นะครับ โอเคตอนนี้ไม่เข้าตอนนี้ไป80แล้วนะครับ พอมันใกล้ใกล้นะครับมันจะเข้าช้านะ ตอนนี้นะครับแรงดันในตู้ก็อยู่ที่90 ปอนด์นะครับ ไม่เข้าแล้วนะครับเราต้องเดินเครื่องช่วยนะ เราต้องมาปิดเกจก่อนนะครับ แล้วก็ เดินเครื่องช่วยนะครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับเห็นไหมครับแรงดันจะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ คอมเพรสเซอร์ก็ทำการ ดูดน้ำยานะครับขึ้นไปเลี้ยงระบบนะครับ แรงดันทางด้าน low ก็จะลดลงเร็วมากนะครับ โอเคตอนนี้นะครับน้ำยาไปที่84 กรัมนะครับแล้วก็เติมเพิ่ม นะครับ84เห็นไหมครับเมื่อ เครื่องเดินนะครับเราเติมปุ๊บมันก็จะไหลเข้าทันทีนะครับตอนนี้น้ำยาในระบบนะครับ อยู่ที่20 ปอนด์นะครับก็จะค่อยๆลดลงมานะครับตามปกติแล้วนะน้ำยา R134 มันก็จะอยู่ที่10 ปอนด์นะครับ ตรงนี้ก็100 กรัมนะครับ ก็เผื่อตกค้างสายนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไร ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเขียน รายละเอียดให้ลูกค้าไว้นะครับ วันนี้วันที่2นะครับวันที่2เดือน9ปี64นะเราซ่อมรั่วนะครับ 0874944046 นะครับช่างบอสลำลูกกานะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราเร่งอย่างนี้ได้ไหมไม่จะเร่งสุด
ได้ครับไว้ตรงกลางได้เลย
เนี่ยไว้อย่างนี้ได้ไหม
ตรงกลางนี่แหละครับดีละ
ข้างล่างอ่ะ หลุมมันไม่ค่อยพ้น
ไว้ ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปซ่อมตู้เย็นนะครับ สวัสดีครับ